ช้อนส้อมก็มาแล้วนะคะ อาหารก็ต้องมาแล้วล่ะค่ะ จะเดินป่าขึ้นเขาลงห้วย จะตั้งแคมป์พักแรม เราจะพกอาหารสดก็ยุ่งยากนะคะ และคนส่วนใหญ่นะคะ จะชอบพกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ แต่วันนี้จิ๊บมี item เด็ดมานำเสนอค่ะ ที่ทุกคนจะร้องว้าว นั่นก็คืออาหาร freeze dry จากแบรนด์แมงดึก Ready food จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
แมงดึก Ready Food ให้คุณสามารถพกพาเมนูจากฝีมือแม่ ไปทานในแคมป์หรือที่ไหนก็ได้อย่างสะดวกสบายครับผม ทุกเมนูจาก ครัวแม่เนี่ย ไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่สารเคมีนะครับผ่านกระบวนการ freeze dry ซึ่งสามารถทำให้เก็บได้เป็นปีๆ โดยไม่ต้องแช่ช่องเย็นครับผม
ไม่ว้าวกันได้ยังไงล่ะคะทุกคน ขนาดไปตั้งแคมป์กลางป่ากลางเขาขนาดนี้ ยังมีเมนูหลากหลายให้เราเลือกเลยค่ะ ที่เนื้อสัมผัสและรสชาติ เหมือนมีพ่อครัวแม่ครัวเชฟใหญ่มาทำให้กินถึงที่เลยค่ะ เพราะเทคโนโลยีการถนอมอาหารแบบ freeze dry ที่สามารถคืนรูปอาหารได้ง่าย ๆ ด้วยน้ำร้อน ให้รสชาติที่ดีและให้สารอาหารใกล้เคียงกับอาหารปรุงใหม่ที่สุด อดใจไม่ไหวแล้วว่าเรามาลองชิมดูกันเลยค่ะทุกคน พี่เบนเนตจิ๊บขอลองเมนูกะเพราหมูนะ
Okay.
เขาบอกว่าวิธีการง่ายมาก แค่ฉีกซองเทน้ำร้อนแล้วก็พักไว้แค่ 10 นาทีเท่านั้น โห เสร็จแล้วเทน้ำร้อนใส่เลยค่ะ แล้วก็พับปากถุงได้เลยค่ะ รอไว้ 10 นาที ครบตามเวลาแล้วค่ะ งั้นจิ๊บจะตักให้ดูนะคะ อุ้ยหอมเหมือนกะเพราที่ทำสดๆ ใหม่ ๆ เลยค่ะ รสชาติเหมือนสดใหม่ อร่อยมากแซ่บมาก กลิ่นก็คือกลิ่นเหมือนกะเพราที่ทำเสร็จใหม่ ๆ เลยค่ะ ดีมากค่ะ อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี และอันนี้คือดีมาก น้ำหนักเบาพกพาง่าย แถมอร่อยได้รสชาติเหมือนทำเสร็จใหม่ๆ สุดๆ และขอบอกว่าเมนูเขามีให้เลือกหลากหลายมากๆ รีบมาเลือกมาตุนเมนูที่ชอบกันได้เลยนะ เพจนี้เลยจ้า